ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2024 ตัวแทนโมซาลาห์ลิเวอร์พูลล็อกเป้าสตาร์ดาวรุ่งเลเวอร์คูเซ่นช่วงตลาดเดือนมกราคม ลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจอยากได้ตัวโฟเรียนเวสสตาร์ดาวรุ่งพุ่งแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้แนวรุกชาวเยอรมันในวัย 20 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทัพห้างขายยานับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่โดยเฉพาะฤดูกาลนี้เขาตะบันไปแล้ว 6 ประตูจาก 15 เกมที่ลงเล่นให้กับต้นสังกัดในทุกรายการและด้วยผลงานที่ดีมีคุณภาพทำให้เวียสตกเป็นเป้าสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์นมิวนิกและทัพสิงห์ตัวน้ำเงินครามเชลซีโดยเฉพาะในรายของทัพเรือใบสีฟ้ากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถือว่ามีภาษีที่ดีมากๆเพราะพวกเขาพร้อมทุ่มเงิน 80 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,520 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างไรก็ตามตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นทีมม้ามืดที่จะคว้าลายเซ็นของเวียสหลังจากมีรายงานว่ากุนซือเจอเก้นคล็อปอยากได้ผู้เล่นชั้นดีทางริมเส้นและสตาร์ดาวโรทีมชาติเยอรมนีมีศักยภาพจะพัฒนาขึ้นมาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งมีรายงานว่าอาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับถึงแม้ว่ากุนซือเลือดดอยช์จะมีตัวเลือกมากมายในแนวรุกก็ตามแต่ก็ต้องการจะสัญญากับเวียสเนื่องจากผลงานของนักเตะน่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการถล่มประตูคู่แข่งได้มากยิ่งขึ้นกระนั้นการจะคว้าตัวเวียสซึ่งปัจจุบันติดทัพอินซีเล็กชุดใหญ่ไปแล้ว 12 เกมไปร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเนื่องจากตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นกำลังลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันและต้องการจะเก็บนักเตะ key man คนสำคัญให้อยู่ช่วยทีมต่อไปนะครับทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดมหันต์เพราะพวกเขาเคยเกือบได้ตัวเวียสไปร่วมทัพเมื่อ 18 เดือนก่อนตอนที่ราฟ รังนิกทำหน้าที่กุมบังเหียนผีแดงชั่วคราวแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ต้องการด่วนลิเวอร์พูลส่งทีมเจรจาแนวรับดาวรุ่งชาวบราซิล ลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่งทีมงานเดินทางไปเจรจากับเซาเปาโลเพื่อเปิดการเจรจาซื้อตัวลูคัสเบราโดเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนเก่งโดยคาดว่าค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ 20 ล้านปอนด์หรือราว 880 ล้านบาทนะครับทีมของกุนซือเจอร์เกนคล็อปต้องการจะสัญญากับนักเตะใหม่ในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางอย่างมากโดยทีมคาดหวังว่าจะได้ตัวมาเสริมแกร่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ จากการรายงานของเดอะซันสื่อดังของเมืองผู้ดีระบุว่าหงแดงสนใจอยากได้ตัวเบราโดและเปิดการเจรจากับเซาเปาโลไปแล้วหลังเกมเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยหวังจะโน้มน้าวให้นักเตะย้ายมาร่วมทีมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้นะครับแล้วแต่ทีมชาติบราซิลรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่เป็นเด็กเยาวชนก่อนจะได้รับโอกาสก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่และลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาโดยเดอะเรสอยากได้เบราโดมาร่วมทัพภายในเดือนมกราคมนี้ซึ่งหากเป็นแบบนั้นจะทำให้เขามีสิทธิ์ลงเล่นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกในช่วงปีหน้าเลยโดยทีมถิ่นแอนฟิลด์ต้องการจะเซ็นสัญญากับเบราโดให้เร็วที่สุดเนื่องจากมีหลายทีมอยากได้ตัวนักเตะรายนี้เช่นกันอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่แข้งดาวรุ่งเลือดแซมบ้าเพียงคนเดียวที่หงแดงลิเวอร์พูลอยากได้โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับอันเดรกองกลางอนาคตไกลของฟลูมิเนนเซ่ซึ่งเพิ่งคว้าแชมป์โกปาลิเบอร์ตาโดเรสมาหมาดๆนะครับ แข้งฟีฟ่าออนไลน์อดีตแข้งเชลซีห้ามต้นสังกัดเก่าซื้อเจดอนซานโชร่วมทัพ เกรนจอห์นสันอดีตฟูลแบ็กของเชลซีและลิเวอร์พูลออกโรงเตือนสติทัพสิงโตน้ำเงินครามอย่าสัญญาคว้าตัวเจดอนซานโชปีกจอมพลิ้วจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนักเตะแทบจะหมดอนาคตกับปีศาจแดงแล้วซานโชกลายเป็นส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนักเตะมีปัญหากับกุนซือเอริกเทนฮากหลังเกมแพ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล1-3 ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นเขาถูกตัดออกจากทีมและห้ามใช้สิ่งของอำนวยความสะดวกและรับประทานอาหารกับทีมชุดใหญ่ล่าสุดถึงขนาดลบชื่อออกจากกลุ่มแชท WhatsApp ของทีมแล้วหลังจากสตาร์ทีมชาติอังกฤษปฏิเสธที่จะขอโทษกุนซือชาวดัชสำหรับตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงที่ซานโชจะโบกมือลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้โดยมีรายงานว่าเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวพัวพันกับอดีตยอดแข้งของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยงานนี้จอห์นสันซึ่งเคยเล่นให้กับเชลซีระหว่างปี 2003 ถึง 2007 ออกโรงเตือนต้นสังกัดเก่าอย่าดึงซานโชมาร่วมทัพโดยให้เหตุผลว่านักเตะมีศักยภาพแค่แข้งฟีฟ่าออนไลน์เท่านั้นผมคิดว่าพวกเขาควรหลีกเลี่ยงการย้ายทีมครั้งนี้เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานแล้วและผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีครั้งไหนที่เขาได้ลงเล่น3เกมหรือมากกว่านั้นติดต่อกันถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสทำแบบนั้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและมีนักเตะระดับซีเนียร์อยู่ในห้องแต่งตัวมากมายที่พร้อมจะแย่งตำแหน่งของคุณคุณก็ไม่มีทางทำได้เมื่อมาเล่นให้กับเชลซีถ้าเขาย้ายไปเล่นให้กับเชลซีซึ่งมีผู้เล่นดาวรุ่งในห้องแต่งตัวมากมายเขาอาจจะไม่ต้องเจอปัญหาอะไรเลยและมีสิทธิ์จะแย่ยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำจอห์นสันกล่าวนะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ